ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue Star โครงการที่จะนำคุณไปสู่โอกาสการเปลี่ยนแปลง เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต และพัฒนาศักยภาพของคุณ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับขั้นตอนการทำงานของโครงการ และสิทธิประโยชน์ ช่วงที่ 1 การฝึกอบรม และแผนรองรับรายได้ คุณจะได้รับการฝึกอบรม โดยวิทยากรผู้ที่มีประสบการณ์ และยังรายล้อมไปด้วยบุคคลที่มีเป้าหมายแบบเดียวกับคุณ โดยเราจะรวมความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ ทักษะการขาย และระบบการทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ ในช่วงการอบรม คุณจะได้รับแผนรองรับรายได้ ให้เลือกตามเป้าหมายถึง 5 แผน เริ่มต้นที่ 10,000 บาท สูงสุด 30,000 บาท เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น หากคุณเลือกรับรายได้เดือนละ 20,000 บาท โดยคุณเข้ารับการอบรมไม่น้อยกว่า 80% ของเวลาที่กำหนด และมีผลงานผ่านตามเกณฑ์มาตรฐาน คุณก็จะได้รับเงินรองรับรายได้ 20,000 บาท ในแต่ละเดือน และเดือนต่อๆไป เป้าหมายการทำงานจะค่อยๆ ขยับขึ้น เพื่อให้คุณได้พัฒนาทักษะ และรายได้ของคุณให้เติบโตยิ่งขึ้น ช่วงที่ 2 การรักษาระดับการทำงาน ภายใต้โครงการเรามีกิจกรรมส่งเสริมการทำงานของคุณอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Blue Star Club หรือกิจกรรมพิเศษให้กับผู้ที่มีสถานะ Blue Star อีกด้วย ในระหว่างนี้หากคุณรักษาระดับการทำงานได้ตามมาตรฐาน คุณจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมที่เรียกว่า ว้าวโบนัส โดยคุณจะได้รับโบนัสเดือนละ 50% ของแผนรองรับรายได้ เช่น หากคุณเลือกรับแผน 20,000 บาท และทำงานได้ตามเป้าหมายในแต่ละเดือน คุณจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ 10,000 บาท รวม 3 เดือน ได้รับมากถึง 30,000 บาท ภายในโครงการเรายังมีกิจกรรมส่งเสริมการทำงานอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ที่มีสถานะ Blue Star อีกด้วย เมื่อมีผลงานสะสมตั้งแต่แรกเริ่มจนถึง 12 เดือน ครบตามเป้าหมายของโครงการ คุณจะได้รับ Blue Star โบนัสเพิ่มอีก1ก้อน ยิ่งคุณทำมากก็ยิ่งมีโอกาสได้รับมากยิ่งขึ้น โดยสามารถรับได้สูงสุดถึง 2 เท่าของแผนรองรับรายได้ เช่น หากคุณเลือกรับแผนรองรับรายได้ที่ 20,000 บาท และสามารถทำตามเป้าหมายได้ 100% คุณจะได้รับโบนัส 10,000 บาท แต่หากคุณทำผลงานได้ 120% คุณจะได้รับโบนัส 20,000 บาท และถ้าคุณทำผลงานได้มากถึง 150% คุณจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง 40,000 บาท หากคุณต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Blue Star คุณจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีอายุไม่เกิน 40 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มีรหัสตัวแทนกับ อลิอันซ์อยุธยาไม่เกิน 12 เดือน หากคุณสนใจสามารถติดต่อผู้บริหารฝ่ายขายที่คุณรู้จัก หรือติดต่อ bluestar@azay.co.th เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง เพื่อค้นหาประสบการณ์สู่ความสำเร็จในชีวิต ในการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนมืออาชีพ กับ Blue Star by อลิอันซ์อยุธยา